มาเจอกันนะคะในช่วงของ Stock of the Day ค่ะ เป็นอีกหนึ่งหุ้นนะคะที่เรียกได้ว่าเป็น The แบกของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เห็นถึงการปรับเปลี่ยนของเขาขึ้นมาทีไรเนี่ยมีผลต่อการเคลื่อนไหวของดัชนีตลอดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาร่วมพูดคุยกันค่ะกับตัว DELTA นะคะไปพร้อมๆกับทางคุณทัศนพลเงินเส็งผู้จัดการอาวุโสจากทางบล.บียอนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม ครับ
แต่สามารถเรียกชื่อเล่นได้ไหมคะคุณทัศนพล
ได้ครับ เออผมโตโต้ครับ
คุณโตโต้นะคะกระแตนะคะคุณโตโต้ ตอนแรกที่เห็นหัวข้อวันนี้ต้องยอมรับเลยว่า
ครับผม
อืม อ่ะ ยังไงดี ยังไงก่อนที่จะไปลงลึกถึงทางฝั่งของตัวตัวเลขอะค่ะ คุณโตโต้อาจจะขอให้คุณโตโต้ช่วยเล่าภาพรวมของตัวธุรกิจ DELTA ว่ารายได้หลักตอนนี้เนี่ยมาจากกลุ่มไหน แล้วก็ถ้ามองถึงภาพของตัว Megatrend แล้วอะค่ะ เราจะเห็นถึงการขับเคลื่อนการเติบโตของธุรกิจของเขาเองของบริษัทเองเนี่ยในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ครับ ก็ต้องขออธิบายธุรกิจ DELTA นิดนึงนะครับ คือธุรกิจ DELTA เนี่ยประกอบด้วย สี่ segment หลักนะครับผม หนึ่งเลยคือกลุ่ม Power Electronics สองเลยคือกลุ่ม Mobility สามเลยคือกลุ่ม Automation และสุดท้ายก็คือกลุ่ม Infrastructure ครับ ซึ่งการเติบโตของเขาเนี่ยตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาจากกลุ่มหลักก็คือกลุ่มของ Power Electronics ที่หนุนมาจากกลุ่มของ Data Center ครับผมที่เกี่ยวข้องกับ AI แล้วก็ Non-AI เป็นหลักนะครับผมในส่วนนี้ ซึ่งก็คิดปัจจุบันเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนรายได้เนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ซึ่งถ้าถามว่าการเติบโตของ DELTA เนี่ยจะเป็นในทิศทางไหน ก็เติบโตสอดคล้องกับเทรนด์โลกนะครับผมก็คือ AI บริษัท Big Tech เนี่ยมีการลงทุน Hyperscaler ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตอนนี้ ซึ่งก็มีการปรับตัวเอ่อ forecast ของ Capex Hyperscaler ครับผมในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
อืมก็เรียกได้ว่าถ้ามองภาพยาวๆเนี่ย DELTA เขายังคงสร้างผลตอบแทนออกมามีความน่าสนใจอยู่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผมไปตาม Megatrend โลกเลย ตรงนี้
แต่ถ้าเรามองถึงปัจจัยระยะสั้นนะคะคุณโตโต้เพราะช่วงนี้เป็นเรื่องของการประกาศผลประกอบการด้วยจะเห็นเลยว่าทางฝั่งของอเมริกาเองเนี่ยพอกลุ่มที่ถูกจับตามองหรือกลุ่มที่ถูกคาดหวังอย่างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ AI หรือเทคโนโลยีต่างๆนะคะมีการประกาศงบออกมาแล้วอาจจะทำให้ตลาดผิดหวังหรือว่าทำไม่ได้ตามที่ตลาดคาดหวังไว้ราคาก็มีการปรับตัวลงมาด้วยแล้วก็กังวลด้วยนะคะว่าในปีนี้ที่เขาเคยคาดการณ์กันมาว่าผลกำไรที่อยากจะเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะคุ้มค่ากันกับการรอคอยสิ่งที่คาดหวังไว้หรือเปล่านั้นถ้าเกิดทางฝั่งของตัว DELTA เองค่ะสำหรับงบตัวไตรมาสสี่ปีหกแปดนะคะที่กำลังจะมีการประกาศออกมาเนี่ยประเมินดูแล้วภาพรวมของตัวรายได้หรือตัวกำไรเองค่ะรวมไปถึงอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมีการประเมินไว้ยังไงบ้างไหมคะแล้วก็ตัวปัจจัยหลักที่ต้องจับตาในงบของปีของไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ ครับก็เดี๋ยวขอเริ่มก่อนเลยนะครับในไตรมาสสี่เนี่ยผมประเมินไว้อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด พันล้านบาทนะครับผมเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q สาเหตุหลักเนี่ยผมมองว่ารายได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เติบโตรุนแรงเหมือนในไตรมาสสามเพราะว่าในไตรมาสสามเนี่ยเขา เอ่อเป็นช่วงช่วงในไตรมาสสี่ครับผมคือเป็นช่วง low season คือจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วงสิ้นปีใหม่เนี่ยเขาไม่ได้ทำงานกันใช่ทำให้ภาพรวมของรายได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เติบโตเยอะมากนักนะครับผมในไตรมาสสี่ปีนี้ ปีปีที่แล้วนะครับผมสำหรับประเด็นถัดมาเลยคือส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะทรงๆอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักก็เพราะว่าเงินบาทที่แข็งค่าลงเนี่ยตรงเนี้ยครับเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับผมทำให้ Gross Profit เนี่ยปรับตัวลดลง และส่วนสุดท้ายเลยปัจจัยที่ต้องระวังเนี่ยก็คือค่า Royalty กับค่า อาร์ แอนด์ ดี ที่จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยสาเหตุหลักเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยรายได้ในส่วนของ Power Electronics เนี่ยคือ มาจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นในส่วนของลิขสิทธิ์ของบริษัทแม่ ซึ่งทำให้ค่า Royalty เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่แล้วสอดคล้องกับ เอ่อผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทแม่ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ตรงเนี้ยจะเป็นในส่วนของตัว Liquid Cooling เหมือนกันครับผมตรงนี้ ก็เป็นไปได้ ที่จะสามารถ
ซึ่งค่า
เอ่อไป in line ตาม forecast เราครับผม
ซึ่งจริงตัวค่า royalty เองมีการปรับเพิ่มขึ้นในทุกๆปีอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผม ซึ่งต้องถามว่าค่า
อืม
Royalty เนี่ยมันมีความ concern ยังไง คือว่า ในส่วนของลิขสิทธิ์ที่เป็นของ DELTA จริงๆอะครับ คือเขาไม่ได้ผลิตตามลิขสิทธิ์ไทยแลนด์ แต่ไปผลิตตามในส่วนของลิขสิทธิ์ไต้หวันในบางส่วน โดยเฉพาะตัวที่เป็นผู้นำอย่าง DELTA ไต้หวันตรงเนี้ยเขาเป็นผู้นำทางด้านเรื่องนี้ ซึ่งถ้าเป็นผู้นำจริงๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านในส่วนของ Liquid Cooling ที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทเขานะครับผมทำให้ภาพรวมของ
อืม
DELTA Thailand เนี่ยต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้ให้กับบริษัทแม่ด้วยทำให้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปโดยอัตโนมัติ
อืมเช่นเดียวกัน
ถึงแม้รายได้จะเพิ่มขึ้นก็ตามครับ
อ๋อก็คือถึงแม้ว่ารายได้เพิ่มขึ้นแต่รายจ่ายก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยแต่พูดแบบนี้ได้ไหมคะ
ขออภัย ใช่ครับผม
อาแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อสักครู่พูดไปว่า คิว สี่ เขาอาจจะไม่ค่อยได้ทำงานกันมันก็เป็น seasonal เหมือนกันของทางบริษัทประเภทนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
อาอันนี้ถือว่ามีความ concern ในเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
คิวสี่ตรงนี้ก็เลยมองว่า ผมว่าถ้าคนที่ดูกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วผมว่าผมไม่ได้ concern ประเด็นนี้เท่าไหร่
อื
<laughs> เผลอๆมองข้ามไปแล้วด้วย
ม อา งั้นแสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดจะต้องดูกันจริงๆแล้วคือเรื่องของการบริหารจัดการแล้วกันนะคะว่าเขาเองเนี่ยจะมีการบริหารจัดการเรื่องของรายได้กับตัวรายจ่ายเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เรื่องของการควบคุมเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
อา อะงั้นถ้าเกิดตอนนี้ ดูจากข้อมูลล่าสุดค่ะประเมินแล้วว่าตัว Data Center กับตัว เอ ไอ Infrastructure ค่ะยังถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของตัว DELTA ถ้าเกิดเรามองว่ารอบนี้ค่ะการลงทุนของตัว เอ ไอ กับตัว Big Tech อยู่ในช่วงไหนของวัฏจักรแล้วคะแล้วก็ปีนี้เราจะได้เห็นถึงการเติบโตอย่างน่าประทับใจได้ไหมมี demand ที่มีความยั่งยืนแค่ไหนสำหรับของตัว DELTA ได้บ้างคะ
อ๋อคำถามนี้ดีครับคือพยายามคิดเหมือนกันว่า Hyperscaler มันขึ้นอยู่กับวัฏจักรอยู่ในช่วงไหนของวัฏจักรของ เอ ไอ ละคือต้องบอกว่าถ้าเป็นในตามของ เอ ไอ นะคือในตอนนี้คือมันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นก็ได้เพราะว่าต่อไปเราจะเข้าสู่ในเฟสของ Inference เอ ไอ คือการนำ เอ ไอ เข้ามาประยุกต์ใช้งานจริงละ
อืม
ซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันยังอยู่ในส่วนของ Training Phase อยู่ซึ่งในส่วนของ Infrastructure เออเราจะเห็นว่าบริษัท Big Tech เนี่ยมีการลงทุนครับ Hyperscaler เนี่ยค่อนข้างเยอะ อย่างล่าสุดที่ผมดูภาพรวมของอุตสาหกรรมเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเขาคาดการณ์ไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยปลายๆในปีที่แล้วนะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบประมาณห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วกัน แต่ล่าสุดเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอาจจะขึ้นมาสักห้าร้อย
โอ้
ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งในปี สองพันยี่สิบหกเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก ทีนี้สาเหตุหลักเนี่ยเพราะว่าการลงทุน Hyperscaler เนี่ยคือต้องบอกว่า เอ ไอ เนี่ยมามามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องมีการลงทุนทางด้านเรื่องชิป ค่อนข้างต้องลงทุนทางด้านเรื่องชิปประมวลผลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งบริษัทที่เห็นเป็นตัวอย่างที่ลงทุนทางด้าน เอ ไอ แล้วรายได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยคือบริษัทอย่าง Meta คือ Meta เนี่ยเขามีการที่มีการเปลี่ยนทางด้านเรื่องโฆษณานะคือโฆษณาเนี่ยเขาใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ ซึ่งทำให้ยิง
ยิงแอด
ยิง ad โฆษณาครับผมตรงตามเป้าหมายของเขาได้โดยตรง ซึ่งตรงนี้เป็นการประยุกต์ใช้ให้เห็นแล้วว่า เอ ไอ ตรงนี้ใช้งานได้จริง ถ้ามีการลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทีนี้อย่างปัจจุบันที่เราจะเห็นต่อไปเนี่ยคือในส่วนของ Microsoft แล้วก็ Google ที่จะมีการลงทุนเพิ่มขึ้นอีกนะครับ อย่างตัว Microsoft ที่เห็นได้ชัดเลยก็เป็นตัวของ OpenAI และตัวถัดมาเลยก็เป็นของ Gemini นะครับผมของฝั่ง Google ทีนี้โดยภาพรวมเนี่ยคำถามถัดมาเลยคือว่าต่อไปแล้วเนี่ยจะมีการเติบโตยังไงห้าเอ่อห้าร้อยห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตรงเนี้ย คือจะมีการปรับตัวเพิ่มอีกไหม ผมต้องบอกว่าอาจจะมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่าประเทศสหรัฐเนี่ยเขาก็มีโครงการอย่างตัวโครงการ Stargate
อืม
ที่ภาครัฐเนี่ยลงทุนเข้ามาเล่นโดยตรง ซึ่งทำให้หนุนภาพรวมของ Hyperscaler เนี่ยมีแนวโน้มที่จะอยู่ที่ หนึ่งล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐได้ ซึ่งคำถามก็คือว่าตอบเลยก็คือผมยังรู้สึกว่าตอนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วง ต้นๆของการลงทุน Hyperscaler อยู่ ต่อไปเราจะเข้าสู่ในช่วงของ Inference ที่จะมีการปรับตัวเพิ่มเอ่อประยุกต์ใช้ เอ ไอ เข้ากับชีวิตประจำวันมากขึ้นครับ
อืม
เอ่อขอย้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่า ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ เอ ไอ เข้าร่วมกับซอฟต์แวร์เนี่ย อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกพูดถึง Meta นะที่เป็นแพลตฟอร์มเอออย่าง Facebook ตัวเนี้ยเขามีการยิง ad แต่ตัวที่เห็นได้ชัดจริงๆถัดมาเลยคือตัวอย่าง CrowdStrike คือเขามีการใช้
อา
เอ ไอ เข้าไปทำในส่วนของ Cyber Security ในการตรวจจับ ตรงนี้ก็เราก็เริ่มเห็นแล้วเหมือนกันครับผม
อืมแต่ต้องบอกว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ทั้งกลุ่มนี้ถูกคาดหวังกันหมดเลยถูกไหมคะ
ในส่วนถัดมา
เพราะ
ใช่ครับ
แต่ว่าคนที่จะทำได้จริงหรือว่าคนที่จะก้าวข้ามวัฏจักรเปลี่ยนผ่านจากการใช้จากการทดลองมาสู่ภาพของการใช้งานจริงได้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีหลากหลายบริษัทที่ทำได้อย่างเห็นผลมากนักแต่ถ้ามองในแง่ของตัว
ใช่ครับ
DELTA เองล่ะคะเรามองว่าพอภาพใหญ่ยังคงถูกกดดันจากความกังวลโดยรวมแบบนี้ค่ะ DELTA จะโดนด้วยไหมคะ
ครับ อ๋อ คือ DELTA เขาทำในส่วนของ Infrastructure ครับ คือตรง Infrastructure เนี่ยมันมีอยู่หลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นชิป เอ่อ ถ้าพูดถึง Data Center นะ มันจะประกอบอยู่หลายหลายภาคส่วนแล้วกันในเชิงของ Value Chain Data Center ก็จะมีแบบชิป เอ่อ พลังงานที่ดินเกี่ยวข้องแต่ในส่วนตัวเนี้ยคือเขาเรียกว่าเป็น Equipment ของในส่วนของ Data Center ซึ่ง DELTA เนี่ยเขาจะได้รับอานิสงส์ของในส่วนของ Power Electronics เข้ามา แล้วก็ระบบระบายความร้อนตรงนี้เข้ามาด้วย คือระบบระบายความร้อนเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือถ้าเราประกอบคอมอะเราจะเห็นพัดลมที่อยู่
หมุน
ข้างๆคอม ซึ่ง <laughs> ใช่ที่หมุนเสียงดังๆอะครับ คือแต่ว่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยเขามีการเขาเรียกว่าประมวลผล เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คือต้องบอกว่าพอยิ่งประมวลผลเร็วเมื่อไหร่ ความร้อนก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น มันเลยทำให้การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านตรงเนี้ย เป็นเชิงของของเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Liquid Cooling คือเอาน้ำหล่อเย็นเข้าไปเลย นะครับผม ซึ่งตรงนี้ DELTA ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเขายัง enjoy กับ เทรนด์นี้อยู่
ตลาดนี้อยู่
แล้วก็ enjoy enjoy กับ Megatrend นี้พอสมควร ทีนี้คำถามถัดมาเลยคือว่า สิ่งที่เขาจะได้ในอนาคตคืออะไร คือว่าอย่างลูกค้าหลักของเขาเนี่ยเขามีการเปิดตัวชิปตัวใหม่นะเขาไม่ได้มีพัดลมเลยครับเขาใช้ตัว Liquid Cooling ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะทำให้เขาได้ประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยครับผม
อืมก็เรียกได้ว่าไม่ว่าใครจะทำได้จริงหรือไม่จริงจะมี winner จากที่ไหนก็ตามแต่โดยภาพรวมของตลาดเมื่อยังคง
ครับ
grow ตัวแบบนี้อยู่ DELTA ก็ยังคงได้ผลประโยชน์อยู่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อาแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้วนะคะในกรณีที่แบบเรามองว่าดีที่สุดเลยเนี่ยคาดว่ารายได้แล้วก็กำไรของตัว DELTA เนี่ยจะมีการเร่งตัวไปได้มากอะค่ะหากงบลงทุนของตัว AI กับกลุ่ม Big Tech เนี่ยมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องอาจจะดูได้ไหมคะว่า demand ทางฝั่งลูกค้าจากกลุ่มที่มาถึง DELTA เนี่ยมันจะมีอะไรได้บ้างแล้วก็จุดแข็งที่ลูกค้าจะเลือก
อืม
DELTA ต่อเนี่ยคือเรื่องอะไรคะคุณโตโต้
ต้องบอกว่าถ้าจุดแข็งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นตัวของส่วนของระบบระบายความร้อน แล้วก็ในส่วนของ power management นะ
ค่ะ
อย่างตัว ยู พี เอส เอ่อ พี ยู ดี อย่างเงี้ยครับผม Power Distribution Unit คือแหล่งกระจายไฟฟ้าของในส่วนของ Data Center ตรงนี้คือเขาก็ยังมีจุดแข็งอยู่ แล้วก็มีบริษัทแม่ที่ยังเป็นผู้นำในส่วนตรงนี้อยู่ ถัดมาเลยคำถามก็คือว่า ผู้เล่นในอุตสาหกรรมเนี่ยมีใครบ้าง ก็คือต้องบริษัทในสหรัฐอเมริกาต้องยอมรับว่าก็มีครับ อย่างตัวที่ผม mention ถึงก็เป็น Vertiv กับ Vicor ตรงนี้ก็ก็เป็นผู้เล่น Schneider รวมถึง Schneider ด้วย ก็เป็นผู้เล่นหลัก แต่ทีนี้คำถามถัดมาก็คือในกรณีที่ดีที่สุดเรามองว่า DELTA เนี่ยก็ยังคงเป็นผู้เล่น
อืม
เอ่อมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์ของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง สาเหตุหลักที่เราเชื่อว่าเขายังได้อยู่เนี่ยคือว่าหนึ่งเลยคือเขามีการประกาศข่าวทางด้านเรื่องของการขยาย capacity เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
อ๋อ
เอ่อปีที่แล้วเขาเปิดสามโรงงานนะครับ ปีนี้เขามีแผนที่จะเปิดอีกสามโรงงาน ซึ่งจะคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณสักเดือนมิถุนายน แล้วปีหน้าจะเปิดอีกสอง ซึ่งตรงเนี้ยผมลองไปถามกับทาง management ดูแล้วว่า โอเคแหละเห็น demand มาจริงๆ ใช่ไหม แล้วก็มี sign contract ไหมก็มีจริงๆ
อืม
แล้วก็ได้รับอานิสงส์ด้านเรื่องการ relocation จากประเทศไต้หวันไปยังประเทศไทยด้วย ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาให้ได้รับประโยชน์ตรงนี้เหมือนกัน
อืม
เออถัดมาเลยคือว่า ต่อไปก็คือสิ่งที่เราต้องมามอนิเตอร์ต่อในระยะสั้นที่เราพอจะเห็นได้ว่า DELTA จะไปตรงนั้นได้จริง คือยอดการส่งออกของตัวอิเล็กทรอนิกส์ครับในหมวดของ Power Supply ตรงนี้สามารถมอนิเตอร์ DELTA ได้ว่าเขารายได้จะเป็นยังไงในแต่ละ quarter ถ้าเราเอาแต่ละเดือนมาบวกกัน สาม เดือนก็จะได้หนึ่ง quarter แล้วซึ่งเราตรงนั้นมอนิเตอร์ดูได้เลยครับ
อืม
ตรงนี้
ซึ่งวิธีการมอนิเตอร์แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถคาดการณ์ตัวการเติบโตของ DELTA ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป๊ะมากขึ้นด้วยเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับพอดูได้เป็นคร่าวๆดูได้ครับเป็นสัญญาณหนึ่งที่ก็นับว่าเร็วคือเร็วเร็วอยู่ในระดับหนึ่งครับ
อืม
เพราะว่ามันย้อนหลังหนึ่งเดือน
<laughs> อ่ะอ่ะเข้าใจได้แต่ว่าที่จะถามย้ำตรงนี้ค่ะคุณโตโต้เพราะว่าเราเห็นถึงเวลา DELTA มีการเคลื่อนไหวของตัวราคาแต่ละครั้งเนี่ยก็เรียกได้ว่ามี movement ที่น่าสนใจเลยนะคะอาจจะมาด้วยข่าวบางทีตุ้มหนึ่งหรือว่าบางทีมาด้วยแบบโมเมนตัมที่แรงๆไปเลยทีนี้ถ้าเกิดเป็นมุมของนักลงทุนเองอะค่ะเวลาที่เราจะดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะประเมินกันว่าในอนาคตเขาน่าจะเติบโตได้แค่ไหนมีโอกาสการโตได้มากน้อยเมื่อเทียบกับตัวคู่แข่งยังไงบ้างซึ่งถ้าเกิดดูจากประเมินที่ทางคุณโตโต้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยความน่าสนใจของ
ครับ
DELTA ยังมีอยู่นั่นหมายความว่าปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งเหมือนกันที่เราอาจจะมีโอกาสได้เห็นตัวราคาของตัว DELTA มีความผันผวนเหมือนที่ผ่านมาถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อื
ตรงนี้ต้องบอกว่า
ม
DELTA มีความผันผวนอยู่แล้วเวลาที่ข่าวข่าวอย่าง NVIDIA ขายของไม่ได้
<laughs>
เออลูกค้าหลักขายของไม่ได้หรือนโยบายสหรัฐอเมริกาจากจีนตรงนี้กระทบแน่นอนหรือ หนักสุดก็คือบริษัท Big Tech ลดงบลงทุน Hyperscaler ลง ตรงนี้ก็จะกระทบกับ DELTA โดยตรงซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นข่าว ที่ทำให้หุ้นมีความผันผวนได้ครับนี้
อ่ะแต่ถ้ามองในมุมของความแข็งแกร่งของ DELTA ที่เขาพยายามสร้างมาโดยตลอดค่ะเขาก็จะมีงบในเรื่องของตัว อาร์ แอนด์ ดี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ปีนี้เองมองว่าโครงสร้างต้นทุนของ
ใช่
DELTA ที่ต้องลงทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี อะค่ะรวมไปถึงมีค่าใช้จ่ายตัวค่าลิขสิทธิ์ที่ต้องจ่ายให้กับตัวแม่ด้วยเนี่ยประเมินว่ามันจะเข้ามาเป็นประเด็นกดดันหรือว่าเป็นประเด็นส่งเสริมเกี่ยวกับภาพของการเติบโตของ DELTA ในปีนี้ได้บ้างคะ
ครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นประเด็นกดดันครับพอสมควรเพราะว่าบริษัทนี้ต้องทำ อาร์ แอนด์ ดี ต่อเนื่องแล้วก็มีการที่จะต้องจ่ายค่า royalty ให้กับบริษัทแม่ให้เพิ่มขึ้นซึ่งถ้าผมจะบอกว่าถ้ารายได้มีการเติบโตเพิ่มขึ้นแล้วค่า
อืม
royalty ปรับตัวเพิ่มขึ้นตรงเนี้ยเมื่อก่อนผม concern นะแต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าไม่แปลกอะไรละเพราะว่า สินค้าตัวนั้นมันอยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ของบริษัทแม่จริงๆใช่ครับแล้วก็ไปกดดันกำไร
อืมโอเค ยังไงนะคะโทษทีค่ะเมื่อสักครู่เสียงเบา
คือว่าพอรายได้ในส่วนของ AI อะครับผมปรับตัวเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็จะทำให้ภาพรวมของค่า
ค่ะ
royalty เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นตามไปด้วยซึ่งก็มองว่าการที่เราใช้
อืม
assumption ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยในปัจจุบันผมใช้ แปดถึงเก้า นะครับ ก็ยังมองว่าไม่ได้มีการที่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรมากนักแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ royalty ปรับตัวขึ้นไปแรงมากๆแล้วไปกดดันจริงๆตรงนี้ผมมองว่าประเด็นนี้เริ่มมีความสำคัญมากขึ้นแล้ว
จะเป็น โอเคงั้นมาประเมิน valuation กันหน่อยค่ะตอนนี้ให้ราคาเป้าหมายของ DELTA ที่เท่าไหร่ดีคะคุณโตโต้
ตอนนี้ผมตีราคา valuation อยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ บาทครับผม อิง อี วี per revenue อยู่ที่ สิบ เท่าครับ เออ
อืม
เปลี่ยนวิธีการวิธีคิดนะครับ จาก พี อี เนี่ย ผมจากวิธี พี อี เนี่ย เป้าหมายอยู่ที่ เก้าสิบสอง บาท เอออิง พี อี ที่ ห้าสิบ เท่าตอนแรกนะครับ สาเหตุหลักที่ผมปรับวิธีคิดเนี่ย คือว่าผมมองว่า DELTA เนี่ย อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นบริษัทหนึ่งในเป็นบริษัทในไทยแล้วกันหนึ่งตัวที่ได้รับผลประโยชน์จาก Megatrend ตรงนี้ และมีการปรับตัวอย่างชัดเจน คือการขยายโรงงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีบริษัทแม่ช่วยหนุนโนว์ฮาวทางด้านเรื่องนี้ แล้วก็มีเขาเรียกว่าประสบการณ์จากบริษัทแม่เข้ามาช่วยบริษัทไทยแล้วกัน ซึ่งทำให้การปรับตัวของบริษัทเนี่ยสอดคล้องกับ Megatrend โลก ผมก็เลยมองว่าในเชิงของการประเมิน valuation เนี่ย ผมไปใช้ภาพรวมของ อี วี per revenue น่าจะเหมาะสมกว่ามากกว่าการไปใช้ พี อี เนื่องจากว่า พี อี ของ DELTA อย่างที่เรารู้กันว่ามันค่อนข้างสูง แล้วประเด็นคือมันสูงกว่า
อืม
NVIDIA ค่อนข้างเยอะ ใช่
อืม
ต้องยอมรับจริงๆว่าสูงมาก แต่พอผมไปดูทางด้านเรื่องของ อี วี to revenue เนี่ย กลายเป็นว่ามัน discount NVIDIA มา
เยอะ
ระดับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมค่อนข้าง buy idea ตรงตรงใช้วิธีนี้ทางด้านเรื่องในส่วนตรงในส่วนของเหตุผลตรงนี้นะครับ
อืม
สาเหตุหลักที่ผมให้ พี อี ของ DELTA มากกว่า NVIDIA ไม่ได้ มันมีสาเหตุอยู่คือว่าถ้าเราไปดู NVIDIA แล้วเนี่ย NVIDIA เขาทำในส่วนของระบบชิปประมวลผล มันทำให้เออภาพรวมของบริษัท NVIDIA เนี่ยการเติบโตมันชัดเจนกว่าเมื่อเทียบกับ DELTA ที่ DELTA มันอยู่ส่วนท้ายของ Supply Chain นะมันเป็นส่วนของ Data Center ซึ่งตัวเนี้ยมันมันมีคู่แข่งก็ระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นแห่งการเติบโตทางด้านเรื่องชิปเนี่ย NVIDIA จะได้เปรียบกว่า
อืม
แล้วก็มีความแตกต่างทางด้านเรื่องของธุรกิจ ผมก็เลยมองว่าการใช้ อี วี per revenue เนี่ยมันน่าจะเหมาะสมทางด้านเรื่องนี้ เพราะว่าธุรกิจมันก็แตกต่างกันเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็
อืม
อี วี to revenue มันก็ discount กับ NVIDIA มาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
มีมุมมองที่ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นก่อนเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะ คุณโตโต้วันนี้เพื่อจะให้นักลงทุนอาจจะด้วยมือใหม่อะไรเงี้ยเข้าใจในภาพของตัวการลงทุนของตัว
ครับ
DELTA มากยิ่งขึ้นค่ะ มาเป็นคำถามจากช่วงมือใหม่ต้องฟังกันนะคะ ถ้าเกิดนักลงทุนมือใหม่ค่ะ สนใจที่จะลงทุนหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่กำลังเป็นเทรนด์ของโลกนี้เลยค่ะ ควรดูปัจจัยหรือข้อมูลเบื้องต้นอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าจะดู เออถ้าจะลงทุนภาพรวมของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย คือว่าสิ่งที่ต้องรู้เลยคือหนึ่งคือบริษัททำอะไรก่อน ว่าบริษัทอยู่ในส่วนไหนของเทคโนโลยี หรือส่วนของ Megatrend สองเลยถ้าสิ่งที่เป็นใกล้ตัวที่สุด หรือเราอยากเห็นราคาหุ้นที่ผันผวนเนี่ยคือดูของยอดการส่งออกในประเทศไทย ว่าการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยมีแนวโน้มการเติบโตเป็นยังไง เช่นอย่างที่เรารู้กันว่าภาพรวมของเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ enjoy กับภาพรวมของ เอ ไอ มากนักนะครับ แต่ว่ามันมีบางสินค้าที่ enjoy อยู่ก็คือในส่วนของ power supply ส่วนของ DELTA ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ และสุดท้ายเลยก็คือว่า เออในแต่ละเดือนนะครับผมจะมีการประกาศยอดขายชิป อยู่แต่เป็นเป็นย้อนหลังสองเดือนนะครับผม เออเว็บเนี่ยมันอยู่ที่ Semiconductor Associate ซึ่งตรงนั้นก็พอดูเทรนด์ได้ว่า AI เนี่ยยังคงไปต่อหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นการรายงานยอดขายชิป ในแต่ละเดือนครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะอ่ะ เป็นข้อมูลให้กับนักลงทุนทุกท่านด้วยกันนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณโตโต้มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ